เอฟวีจอน เอฟวีจอน
ใส่แล้ว
เอ้า ไม่รู้จักเหรอ
รีบใส่ รีบใส่ เดี๋ยวหาย
ซิมคิวเทโอปป้างอน พักหลังมีแต่แพทริก-เบสท์ ล่าสุดหนุ่มแพทริกปวริศที่กำลังมีข่าวว่าจีบสาวเบสรักวนีคำสิงห์อยู่นั้น ได้ไปออกช่อง YouTube กับแก๊งเพื่อนยูทูบเบอร์ซึ่งเป็นแก๊งรถหรูด้วยกัน โดยหนึ่งในนั้นคือหนุ่มซิมคิวเทโอปป้าซึ่งเป็นคิวปิดหัวใจของสาวเบสและหนุ่มแพทริก ซึ่งงานนี้หนุ่มซิมก็ไม่พลาดที่จะมาแกล้งหนุ่มแพทริกโดยการนำนาฬิกา 3 ล้านบาท มาให้กับเพื่อนๆใส่ พร้อมกันนี้ยังบอกว่าลองใส่เดี๋ยวหาย ซึ่งดูหัวเราะไม่หยุดเลยทีเดียว แต่ระหว่างที่เพื่อนกำลังพูดคุยถึงนาฬิกาอยู่นั้น ก็มีเพื่อนแก๊ง SPD ได้พูดถึงเบสคำสิงห์ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าหนุ่มแพทริกดูอึ้งและเปลี่ยนสีหน้าเลยทีเดียวค่ะแหมได้ยินแค่ชื่อสาวเบสก็ดูตกใจขนาดนี้เลยนะคะ รู้เลยค่ะว่าอนาคตกลัวแฟนอย่างแน่นอน ซึ่งงานนี้หนุ่มซิมที่ได้ยินนั้นก็ถึงกับปิดปากค้างพร้อมพูดว่าช่วงนี้ TikTok มีแต่แพทริกกับเบส ซึ่งทำให้เพื่อนอีกคนบอกว่าซิมงอนเลย ซึ่งหนุ่มซิมเองก็ทำหน้างงๆและบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่งอน พร้อมกับหัวเราะนั่นเองค่ะแหมแหมแหมนี่ก็รู้ได้แล้วนะคะว่าหนุ่มซิมเขาเป็นเพื่อนสนิทกับหนุ่มแพทริกจริง และอยากให้สาวเบสมีความสุขนั่นเองค่ะ ถึงจะมีหมั่นไส้บ้างเพราะเหม็นความรักของสาวเบสและหนุ่มแพทริกหรือเปล่าคะหนุ่มซิมขาปกติแล้วเวลาหนุ่มซิมอยู่กับสาวเบสก็มักจะพูดคุยกันสนิทมากๆ แบบเพื่อนซีนั่นเองค่ะ ตอนนี้ตัวจริงคือหนุ่มแพทริกคนเดียวถูกต้องไหมคะหนุ่มซิมขารีบบอกทุกคนทีรีบชงให้หนุ่มแพทริกกับสาวเบสได้เป็นแฟนกันคงจะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆอย่างแน่นอนค่ะ แค่คิดก็ฟินเวอร์แล้ว ฉะนั้นทุกคนไม่ต้องคิดถึงหนุ่มซิมนะคะ เพราะยังอยู่รอบตัวสาวเบสและหนุ่มแพทริกเสมอนั่นเอง ขอขอบคุณซิมคิวเทโอปป้าเบสคำสิงห์และแพทริกปวริศ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ